สวัสดีค่ะ อยู่ในช่วงพลิกหลังกล่องกับสกินแคร์ไอริส
ในมุมมองของสารสกัดและการบำบัดผิวค่ะ
ตัวแรกครีมฝ้าสูตรสมุนไพรไอริสช่วยกระตุ้นการทำงานของเมลานินให้ทำงานอย่างเป็นปกติ ปรับผิวให้ขาวกระจ่างใสเผยผิวใหม่ให้แข็งแรง และยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอาทิเช่นอะลันโทอิน ช่วยผลัดเซลล์ผิวออกอย่างอ่อนโยน และยังมีไนอาซินาไมด์ช่วยปรับผิวให้ขาวกระจ่างใส มีปริมาณ 30 กรัมในราคา 400 บาทค่ะ
ตัวที่2นะคะครีมสิวสูตรสมุนไพรไอริสตัวนี้นะคะจะช่วยยับยั้งการเกิดสิวฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะคะ อีกทั้งยังมีสารสกัดจากธรรมชาติอาทิเช่น โลทานงแดง ตัวนี้นะคะจะช่วยผลัดเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพ ให้หลุดลอกออกอย่างอ่อนโยนค่ะ และยังช่วยปรับสภาพผิวให้เรียบเนียนสม่ำเสมอค่ะ และยังมีสารสกัดจาก tea tree oil ที่จะช่วยลดการอักเสบของผิวหนังนะคะฆ่าเชื้อแบคทีเรีย และลดอาการบวมแดงได้อีกด้วยค่ะ มีปริมาณที่ 30 กรัม ราคา 400 บาทค่ะ ถ้าหากท่านไหนสนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Iris Queen Nature ทุกสาขาได้เลยค่ะ